ยังบ่ฮอดพุ่นซ้ำ
นเขามีรถไถนี่
อา
ดีบ่
หน้าแดงฮู้นบัดนี้ตุ้ยเป็นตุ้ย
แม่นแม่ก็จะไปชอบเก็บเงินไว้ซื้อรถไถเจ้าได้บาทนี้
เฮ็ดนี่
<laughs> เออ
ดีได้ดีได้แม่ก็อยากให้เจ้ามา
ดีบ่ไอ้เทิดว่าจั่งใด
บอกว่าเออซื้อๆได้ลูกว่าดีๆแล้วว่าต้องว่าวัน เด็ดขาดเลยได้แม่
อาแม่น
เป็นคนเด็ดขาดได้ลูก คันบ่ฮักพวกเจ้านี่บ่มาหาเด้ก็ย้อนฮักแพงพวกเจ้านั่นแหละ หลายคนเขาก็บ่อยากเชื่อว่าพวกเจ้าสิตั้งสติได้แม่เชื่อพวกเจ้านะแม่เชื่อว่าพวกเจ้าต้องตั้งสติได้
แม่นแล้วก็หลายๆคนได้ที่ฮักเจ้าไอ้เทิดเอ้ยคือทางเอื้อยจูดี้เพิ่นก็
แม่น
อั่นอยากให้เทิดมาอยู่นี่แหละเพิ่นว่า
นั่นล่ะ
เออแม่น
นั่นแหละแม่จะบอกมาลุมกับบ่าวเทิดเรื่องนี้นำกันแหละ
<laughs> โดย
ก็เลยออกมาบอกเราสิมาลุมเรื่องกับเราอยากให้เราเซา การคนนั้นคนเขาเห็นเราได้ดีเขาให้ดีใจกับเราได ยิ่งไอ้จูลี่เราก็อยากซอยพวกลูกคือกันแต่ว่าเราอยากให้พวกลูกดี
โดย แม่น
มีไผได้มาซอยลงทะเบียนให้ลูกได้ดีเนาะเขาก็ต้องคิดแบบนั้น
แม่น
ถ้าลูกโอเคปุ๊บเขาก็จะได้บอกเริ่มต้นนะ ดีกว่าอยู่บ้านค่ะแต่ว่าเครื่องที่ว่าเอาไปให้ลูกหันลูกก็ฝาก ลูกเพิ่นไว้ก็ได้ลูกก็ติดกุญแจฝากเพิ่นไว้ซี้นะ
บ่เราไปล็อกเรือนล็อกหยังไว้ก็ได้
เดี๋ยวนี้แม่เขาสิไปเฮ็ดบ้านเจ้านี่
ได้ไอ้เทิด
จะให้มันติดประแจได้หมด
เจ้าบ่ต้องเป็นห่วงนะ
ลายออกพร้อมกัน
เราเก็บไว้ให้
ว่าจังไดบ่เทิด
เนาะ
ออก
ว่าจังได
ออกไปน่ะยังครบเบิดทุกส่วนล่ะ
อ้าว
ขึ้นกับเฮาเองก็ได้นะเนาะสมมุติว่าเฮาตัดสิน
ฮะ
สมมุติว่าเจ้าอยากตัดสินใจเลิกนี่เลิกได้บ่
ใจ
เออ
เพราะว่าทางแม่เจ้านี่เล่าว่า อยากให้เจ้านี่มาดูแลสาวใบเมื่อวานนี่ข้อยไปร่วมกับเรานะ เขาเว้าว่า อันสาวใบเรานั่นอาการดีขึ้นแล้วเราบ่ได้เว้า แบบ
เพื่อนเดี๋ยวนี้
หลายๆคือแต่เก่า เราว่าโอ้อยากให้บ่าวเทิดอยากให้หมอเทิดไปเด้เราว่า
เขาพูดเที่ยวเลยนะ
ไปดูแลเมียเราว่า
เยอะแยะ
เลย
ยอมรับว่าเพิ่นดีอยู่เพิ่นให้อ้ายน้องมาลมกันได้เนาะ
สิกินน้ำมะ ไป
วันเสาร์วันอาทิตย์ก็สามารถเยี่ยมได้
เยี่ยมได้ทุกเวลาเลยค่ะ
เยี่ยมได้ทุกมื้อสบายนั้น
เออ
ในกรณีพิเศษ
ไม่เป็นอะไรค่ะ
แม่นบ่
เอ้าสาวแหล่บ่าวน้อยมาวันเสาร์ก็ยังได้เยี่ยมมื้อน่ะ
<laughs> อาเพราะว่า เพิ่นน่าสิมีคนรู้จักหั้นล่ะ
เพราะว่า
แม่นแม่น
เฮา เพราะว่าเฮาไม่ได้เป็นคนโทษด้วยจ้าเฮามาลินซื่อๆ
แม่น
เออ <laughs>
เอ อปรับเลยปรับหมักชิป
แม่นแม่นแม่น
เฮามาลินซื่อๆจ้า
อือ
อันเทิดจนสิให้
ดีแล้ว
อืม
อันเช้านี่บ่อยากมาเยี่ยม อันสบายแฮง
แม่นบ่
แม่นข้อยบ่ไปรับหรือบ่ได้มาลาวอะ
แม่นหวะ
แม่นบ่ไอ้เทิดไม่ใช่คือบอกว่าไปหา
คันมีรถมา เยี่ยมมาส่งข้าวคู่มื้อบ่เทิดน่ะ
เอาก็สิมากันหากับคุณลุง
คุณลุงเขาว่านั่นน่ะ
มาจะอยู่ที่น้ำมันละ
ไปหาคุณลุงบ่
แล้วมาซาที่คุณลุงก็บ่หยังอดเอาอดเอาเพราะว่าเฮาบ่ยามเฮาบ่มีรถ
มาเถอะ มาเถอะ จะอยู่ที่น้ำมันละ
อดเอาแล้วเถิด
บะ
เรามาอยู่เฮือนแล้ว
จักหน่อยก็ได้กลับไปอยู่นำกันล่ะ ไอ้เทิดบ่มาอยู่บ่นี่
มาบ่ไอ้เถิด
ฮะ
บ่
แม่เจ้าให้มาอยู่ได้ แม่เจ้าว่าจะใ
เป็นจั่งใด
ก็ว่าให้เจ้ามาเฮ้ยเฮ้ย
ห้มาดูแลสาวใบ เออ
ถ้าเจ้าบ่มาเจ้าก็ต้องระดับตัวเองเฮาก็ได้เฮาพยายามมันเฮาพยายามทำเพื่อเว้าแล้วบ่แม่นเฮาบ่อยากซอยเฮาอยากซอยหลายแนวแต่ว่าอยากให้เบาเทิดเราดีคืออยากให้ตั้งโตหั้นนะ
แล้วก็ แม่นแล้วก็ อันนั้น
คัน
โดย
เปลี่ยนจิตใหม่ใจใหม่เนาะ
สบายแล้วกลับไปตั้งโต
เลย
แต่บ้านงามๆแล้วก็มีรถไถสักอันหนึ่งแล้วก็ไปแก้อันไม้มาเฮ็ดเผาถ่านขาย
แม่นคว่ำ
ไปหาเฮ็ดนาคนก็ได้นะใครมีรถไถนะ
<laughs>
แม่สิซอย
อย่าไปขายอีกเด้
ฮะ
อย่าไปขายอีกเด้บัดนี้
แล้วก็ไป
เขา
เรือบ่ขาย
ขายบัดนี้
เพราะว่าเราอยากได้รถจักรซื้อให้เรารถถีบมาว่าเอาหน่อยรถถีบน่ะ
ดอก
แม่น
เปลืองแหงเขาเผาถิ่ม
อืม
โอ้ย
พอไปให้อาเทิดขี่ก็บ่ได้ไปเข้ายางออกแล้วขี่บ่ได้แล้ว
เขาเผาถิ่ม
เจ้ารถซักเจ้าจะรถเอารถจักรกับรถไถเอารถไถน่ะดีกว่าเพราะว่าเราหากินได้ รถจักรเขาก็มีแต่ขี่ไปนี่ไปนั่นซื่อๆ คือแบบพวกลูกอะต้องเป็นรถไถ ไป
อะไรวะอยากซื้อรถจักรให้อะไรวะ
หาไปแล้วให้อะไรซื้อรถจักรซะพันแม่ซื้อรถไถดีกว่าเนาะ
<laughs>
เจ้าสิเฮ็ดบ้านเจ้าสิซื้อรถไถเอาหยังก่อนน้อนี่เนาะ
โอ้เพิ่นก็มาเยี่ยมญาติเพิ่นเด้เนี่ยเนาะ
อ๋อ
แม่น
โอ้
ป้าคนถูก
มื้อเช้านี่แม่ว่าจะไปซื้อขนมมานะบัดนี้แม่ก็ย้านพวกลูกท่า9 โมงพวกก็ฟ้าวพากันแล่น
อ้าวอยู่นะลูกก็ได้
เบิ่งพ่อเพิ่นก็แล่นรถบักไวๆเฮาว่าใจเย็นๆใจเย็นๆว่าซั่นอ้อ
ไปแก้เศษไม้ออกนะมื้อเช้านี่กลับมาแล้ว พ้าวแน่แล้วก็มาแวะซื้อเผออยู่หั่น <laughs> ลูกก็ได้
เอ อ บ่เฮาก็อยากให้เจ้าเซาไวๆเจ้าจะได้กลับบ้าน เดี๋ยวเจ้าจะได้บ้านงามๆอยู่ เจ้าอย่าสุทิ่มบ้านเด้ ห้ามจูดเด้อ <laughs> โอ๊ยไปเซ็ตเสื้องามเพิ่นเอาเดี๋ยวแม่เอาเสื้อให้ ตั้งใจมาหานางเพิ่นเป็นได้นี่นะ
น้ำตาเราออกอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้เช็ดแน่
ดีใจเด้เนาะสบายเนาะ
<laughs> บ่แม่จะให้หมดทุกอย่างเจ้าคนใดบ่ให้เจ้าก็ให้เจ้าให้เจ้าตั้งโตเด้อ โอเค เป็นไผ
บ่ได้เมื่อนะอ้ายอย่าตกใจนะว่าคอยสิเมื่อน่ะ
ก็ยังจะยืนอยู่แม่นบ่
<laughs>
รู้จักกันบ่
รู้จักกัน
เออรู้จัก
เราว่าเราเป็นหัวหน้าผู้ใด
มีหมู่หลายเนาะ
ให้ผู้ใดก็ให้อันนั้น
มีหมู่หลาย
ไอ้เทิดกับน้ำตาไหลคือกันหั้นนะ
เห็นเมียให้
<laughs>
ดีใจ
แม่น
บ่แม่นเถอะ
เห็นเมียให้
ขอบใจขอบใจ
โอ้
ไอ้เทิดน้ำตาไหลคือกัน
ขอให้ดีขึ้นทั้งสองนั่นแหละ
อย่าให้ได้เธอเด้พาเมียให้บ่ได้ได้ของ
ถ้าไอ้เถิดบ่อยากมาอยู่พี่ก็ได้แต่ว่าต้องตั้งสติต้องพยายามคิด
เขาว่าสิเอาเรามาอยู่ผีเรายังให้เนาะ
อื
<laughs>
ม
อยากเอาละมาอยู่นำอยู่บ่ บ่
อยู่นำบ่
บ่ คันเพิ่นเซาเหล้าอันเซาอันยาสูบได้แปลว่าดีแล้ว
เศร้าเรา
บ่กินที่เหล้าเพิ่น
เธอบ่ได้กินเหล้าบ่เธอบ่ได้กินเนาะ
จะเอามาอยู่นำก็อยู่คนละห้องนะบ่แม่นเขาสิให้อยู่ห้องเดียวเนาะ
มีแต่ว่าสูบยา ยานี่ สูบอยู่บ่
แม่น
ว่าบ่สูบนะข้อยเห็นได้นี่
ซ้ำมันเลย
ว่าแม่มาบ่ทันฮอดทีนี้ว่าสิพาเทิดไปเชโนก่อนว่ะเนาะ เพิ่นว่าจมอยากเข้ามาสุดทาง
บ่จากข้าวแล้วกันแล้วเอาข้าวให้ผัวกินก่อนก็ได้นี่
นี่กินกับสบายแล้วเป็นหยังนี่กับข้าวก็หลายอยู่
ป้าตลาดน้อยเฮ้ย
นี่ข้าวแม่
แม่
ไอ้เทิด
ซื้อมา
กินกับเมียเจ้านี่เป็นอะไร
ให้เมียให้ผัวกินนำแน่
พอดี
กินเลยกินเลย
กินใน FC เบิ่งเลยเนาะ
นี่ข้าวนี่
แม่น
เพิ่นก็ซื้อมาเพื่อเพิ่น
บ่ได้กิน บ่ได้กินร่วมกับเมียโดนแน่เนาะ
แต่บ่มีถ้วยเนาะ
แม่นดีเด้ถ้วยเราบ่ได้มีเนาะเราก็
ถ้วยเฮาอยู่ไหนพวก
ว่านี่ลาบนี่เจ้าก็กินเจ้ายังบ่ได้กินข้าวเจ้ากินแหม
กินได้เถิด
ตลาดน้อยนะ
ฮะ
ตลาดน้อย
มีหมดทุกแนวนี่ฮะ
เป็นไงค่ะบาท กินค่ะบาท
ตลาดน้อย
นี่สบายนี่
อยากกินมะม่วงเด้
จะกินหยังเอิ้นมาเอิ้นมามาเอาเพิ่น
ขนมพวงนี่
อย่างหยังสบาย
โลดมา อยากหยังเอิ้นมา
อยากกินมะม่วง
อยากกิน
อยากกินมะม่วง
เออเอามาไป
มะม่วง
ป้าไปเอาไป
ไป
ไปเอาไป
ไปเอา
อยากไปเลย
ไปเอาป้าเข้าไปเอาเพิ่น
อยากกินมะม่วง อ๋อวันนี้พี่น้องอยากกินมะม่วงพี่น้องเอ้ย คุณพี่น้องเอ้ยทางนางใบเพิ่น ไปซื้อแนวกิน ตลาดน้อยก็ได้การรถพุ่มพวงพี่น้องเอ้ย มาขาย ได้มะม่วงอยากกินมะม่วง หลายอย่างหลายแนวนะทางแม่ใหญ่ใจดีเพิ่น มาเยี่ยมมายามฮอดศูนย์บำบัด สายตรงบินไกลมาแต่ฝรั่งเศสเลยพี่น้องเอ้ย
ดีใจแล้วเนาะเทิดเห็นแบบนี้เนาะ
ดีใจบ่เห็นเมียหายดี มีแต่เจ้าอะไรบัดนี้ตั้งจิตใหม่ใจใหม่เด้อ ทางเมืองแนบเพิ่นกะแม่ใหญ่ใจดีเพิ่นกะอยากซอยอยู่คือเพิ่นเว้าแหละ คันเจ้ามีสติตั้งจิตใจใหม่นั่นเพิ่นสิซื้อฮอดรถไถเฮ็ดเรือนงามให้ เฮาก็มีแต่สละตั้งใจ เพื่ออนาคตตัวเองก็ ตัดสินใจในบ่าวเทิดเด้ มันขึ้นอยู่กับเจ้าบัดนี้นะ เพิ่นก็อยากซอย สุดความสามารถเนาะบ่าวบอส การตัดสินใจนี่ขึ้นกับเจ้าเท่านั้น คือสบายนี่ก็ซุมเฮาก็พยายามจนว่ามาฮอดจุดนี้แล้วนะ คันว่าเจ้าตั้งใจได้ก็ซุมเฮาก็ฮักแพงกันเป็นอ้ายเป็นน้องกันไปเยี่ยมยามหากันโอ้ยเฮาก็ เห็นคนเฮาฮู้จักได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นก็ดีใจกันได้ซุมเฮาก็ดี บ่ได้มีจุดประสงค์ว่าคิด อยากใช้ให้อยากใช้ล่าจุบเจ้าได้มีแต่อยากช่วยเหลือเนาะ
เว้าหยังให้ไปเดี๋ยวนี้ก็เว้านะมันเสียงดังนะ
ขอโทษเลย
จักหน่อย เพิ่นสิได้ยินนะ
สิกินข้าวกับเมียบ่
<laughs>
เพิ่นได้ยินเนี่ยเพิ่นจะมานั่งฟังนำเนาะ ยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่มื้อนี้นะ สะเหล่กับบ่าวน้อยเพิ่นกำลังสิมา เพิ่นว่านะ สะเหล่กับบ่าวน้อยเพิ่นกำลังสิมาว่ะเพิ่นสิซื้อมีซื้อหยังมา
ยังสบายได้หยังหลายสบาย
ป้าต้นได้มะม่วงได้ขนม
อ้าวกินนะเนี่ย
คักกะลีบัดนี้ฮะ
แฮวกินนะนี่ กินเลย
เออแพงยังแพงคือเก่าเนาะไอ้เถิดเนาะ
อ้าว
คักกะลี
สิบ่แพงผัวแล้วแพงไผ
นี่
ปลาหมักซิบปลาหมักซิบ คักคักฉบับนี้ฮะ กินข้าว ร่วมกันมาอยู่ซะให้ FC เพิ่นเบิ่งบ่ได้กินร่วมกันมาเป็นเดือนแล้วบ่จัก บ่เทิดยังบ่กินข้าวเช้า
อีกบ่ไหม
เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งนะ
นี่นะ ผักลวกลวกผัก
ขามหวานทรายโขง
อันนี้ของคอย
กินแม่
เอากินกินไอ้เถิด กินเจ้าก็ได้กินข้าวกับเมียนี่
อันนี้ของคอย
เออฉันต้องได้กินข้าวนะ
อันนี้ของคอยคอยสิพายเขาหมดนี่นะ
บายมะขามบ่เทิดบายมะขาม
ได้มะขาม
อันนี้ก็ของคอย
อืม
อ๋อพอเขานั่งกินนี่
โดย
เจ้ากินนะบ่สบายข้าวกินน้ำไอ้เทิดมึงดู
เขากินแล้ว
บ่อยากเนาะยังบ่อยาก
เอ อ บ่เทิดเราหิวแห้งนะ ทื่นบายมะขามบ่เทิด
โอ้พุ่นน่ะของเต็มอยู่
สม
หมด
เต็มโต๊ะบัดนี้นะ
หมดหลาย หลายพันเติบได้กินนี่ <laughs>
มันก็แบบ
ขอบใจแม่เพิ่นแน่นบมือขอบใจแม่เพิ่นแน่
เข้าใจได้ไหมได้
เออ
เป็นภาพอันสวยงาม
เมาเอาหมดเลยได้เนี่ยเมื่อกี้
เหมาจนหมดเลย
<laughs>
ตามถุง
สบายอยากละเมาเลยบ่
แม่นตลาดน้อย ขนมหมกนมพวง
ตลาดเคลื่อนที่ เนาะ
แม่น
อ้ากินหมดบ่บาทนี่
หมด
หมด
เข้าไปอยู่ในจังหน่อยนี่ไม่ได้อึดหมู่
โอ
หมู่หลายโอ
้ ไปแบ่งหมู่เออ
้
คันบ่แบ่งก็หมู่ติบ่กินนะพ่อแพทย์กินจังหน่อยกินแน่กินแน่อย่าคอยญาติทางจากปากเลย้เทนะได้
โอ
พระเจ้า
เออ
ลูกจะได้ไปเล่นน้ำพวกแม่บ่ลูก
หิวเนาะ
ถ้าตามไปแม่ก็สิซอยน้ำมูกน้ำมันไปเที่ยวไปเล่นน้ำกันบ่มีปัญหาเด้ แต่ว่าดองวันที่26แต่ว่าเขาเจ้าอั่นมั่นกัน25แต่ง26คันไปพุ่นเขาสิไปนอนแม่ก็สิได้จองโรงแรมไว้ให้ซี้นะ
โอ้
คันไปได้ค่อยไปคันไปบ่ได้ก็บ่เป็นหยังหั้นนะ
มันอันยากเวียกหลายแม่ทางนี้ก็ได้ครอบครัวลูกเต้าแม่น
แม่นยากลูกยากเต้าเนาะ เอาเป็นเทื่อหน้าก็ได้เทื่อหน้า
ไปมีกับอี
โอกาส
เราก็ไป
ยังเห็น
หน้าก่อนโดยแม่ขอบใจหลายๆแม่ที่
กันหลายๆคนซี้นะ
พ่อแพทย์
ชวน <laughs> บ่ไป อยากไปอยู่แม่เอ้ยแต่ว่าคิดชื่อผู้
ไปมีกับอีได้ ไป
ถ้าอยู่ครอบครัวทั้งเฮือนก็ไปไกลบ่ได้อะนะค้างคืนแบบ
เนาะ
เบิ่งหน้า
แม่นๆบ่เที่ยวหน้าก่อนก็ได้บ่เป็นหยัง
โดยโอกาสหน้าก่อน
<laughs>
คือแม่พาหมู่พวกเพิ่นไปเล่นหั้นแหละแม่ก็เอารถตู้มา
เออ
ตัวมา
มันก็รับไปเลยเอาผัวเมียไปนำกันไปไปเป็นคู่เป็นคู่มันจั่งบ่คิดฮอดกันยาก
<laughs>
<laughs>
ป๊าดกระเป๋านี่บ่ยอมวางเลยตัวนี้บ่หนักบ่
เคยค่ะ
กระเป๋างาม
บ่
ว้า
<laughs>
เขาเข้ามาขายคู่มือบ่สบายขนมพุ่มพวง
เข้าซุมื้อบ่
ฮะ
เจ้าได้ออกมาย่างแบบนี้คู่มือบ่
เมื่อวานนี้เขาให้ออกไปตากแดดเมื่อวานนี้
โอ
โอ้้
เป็นหยังคือตากแดด
อ้าวเขาเปิดเพลงให้พังอีกเขาให้ร้องเพลงอีก
แม่นบ่
ถึกใจเจ้าแล้วเนาะ
เพิ่นเฮ็ดกิจกรรมเด้เพิ่นเฮ็ดกิจกรรม
เบิ่งตอนพวกบ้านน้อยเพิ่นไปถ่าย MV ข้อยเห็นอู้ยน้ำตาตกแล้วคือฮอดเพิ่นแล้วเนาะ
เออ
โอ้ก็ทั่วเพิ่นมาขายกัน โอ้เฮาฝากเงินไว้นี่คันเฮาอยากกินหยังนะเพิ่นนั่นให้เฮาเพิ่นก็มาคือจั่งซี้เนาะ เฮาอยากกินเฮาก็มาเอาเพิ่นซื้อให้
ต้องมีชื่อเฮาฝากแล้วก็มีชื่อ
มี
โอ
แล้วก็เขาจด้ให้บัญชี
ชื่อ
แปลว่าเวลาเจ้ามาเอาแล้วเพิ่นสิ
เงินแล้วเขาเอาให้ค่อยมันปึ้มนะเข้าใจปะ
ถามเจ้าบ่ว่าเจ้าชื่อจั่งใดแบบนี้บ่
ปึ้มเงินนะ แม่น
โอ
แล้วก็
้
มีชื่อคอยแล้วก็ปึ้มนะเขาเอาให้คอยแล้วคอยจะกินหยังแล้วสั่งเอา
โอ
สั่งเอาแบบว่าคือแบบนี้หรือบ่คือแบบนี้บ่คือจั่งใด
้ บ่แม่นแม่อยู่ในเทิงพู้นอันนี้เพิ่นสิโดนๆเพิ่นมาหั้นนะ
นี่เลย
แล้วแต่แม่สิฝากเงินไว้กับเพิ่นเด้อ
เลย
อันนั้นเจ้าก็แบบว่าฝากไว้บัญชีหั้นเจ้าอยากหยังเจ้าก็มาเอากับเพิ่น
คันเฮาไปฝากเดี๋ยวนี้ก็ได้แล้วเขาจดให้โลด
ไปฝากไป
ไป ไป
<laughs>
<laughs>
ไปฝากเงินอีก
เอ้
ฝากเงินไว้
ยเอาไอ้เถิด
แม่ใหญ่จะดีฝากเงินไว้ให้ชาวบ้านก็เรื่องกินเนาะ
เออเพิ่นมาให้ แม่น
แม่น ไว้บาดเวลา
ไอ้เทิด
เอื้อน้องมีเวียกบ่ได้มา
อันนั้นเนาะไอ้เทิดเนาะ
หือ
บ่มาสบายบ่
อืม
หือ
หือ
มาอยู่บ่ สบายคือว่าเปลี่ยนคนละเดือนครึ่ง <laughs>
อ่ะครับ
รถ
คนเพื่อจะ
เอาครับวางแยกไว้ก็ได้
จะได้รถวางไว้แต่ในรถก็ได้เขา
เออ
เดี๋ยว
แยกมา
คอยเสียเข้าแต่กระเป๋า
กระเป๋า
จะเอาเข้าแต่กระเป๋า
มันก็มีเชือกมีหยังผ่านได้บ่
เออบ่ได้ก็
นี่มันมีเชือกเพื่อจะได้กระเป๋าเขา เลยตัดได้เขาเอาเขา ตัดเบิดแหละเออเอา
อุ้ยได้จังเลย
เอาตัวนี้เข้าก็ได้นี่สบายเอาตัวนี้เข้า
มือ
ฉันก็เอาใส่
เออ
บ้านเนาะ
กระเป๋าตัวนี้เอากลับบ้านเดี๋ยวเมื่อ
กลับบ้าน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังให้เรา
ใส่อยู่บ้าน
เอากลับเลยเอากลับเลย
กลับบ้าน อ๋อแปลว่าเป็นแต่เชือกบ่ได้เนาะ
เจ้านายเอาตัวนี้เขาเลย
เออเขาเบิ่งดู อันเป้ามันมีเสื้อในเอาบ่เป้าเอามาเราคือสิบ่ให้ใส่บ่ให้ใส่
<laughs>
เสื้อในแล้วแต่นี่
บ่เขาบ่มักใส่
เฮ้อเสื้อใน
ได้อยู่
แต่นายเขามีอยู่
นี่บ่เอาเสื้อในเอา
เสื้อในเอาเมื่
เบิ่ง
อไว้พุ่นเอาเมื่อไว้ถ่ายอยู่บ้านก็ได้ เจ้าว่ามีโศกมีสายอีก
เออเมื่อใช้อยู่บ้านพุ่นแหละ
เอ
เฮายังบ่โดนเฮา
อในนั้นเนี่ย
เอาตัวนี้
บ่โดนก็ได้กลับเนาะ
เออเอาพอได้เปลี่ยนเอาพอได้เปลี่ยนเท่านั้นแหละ
ยังบ่โดนได้กลับเลย ยังสิไปมือเฮาก็สิกลับแล้วแหละ
ว่าย
<laughs> สิเปลี่ยนกับไปเทิดบ่
เปลี่ยนกายเถิดบ่ได้คันบ่เปลี่ยนบ่ได้
โอ้
โอ้ เปลี่ยนนั่นแล้วเนาะไอ้เทิด
แม่
ให้รอฮอดมือก่อนเนาะจึงเปลี่ยนเว้า
เออเปลี่ยนไปเถอะ
บ่คันไอ้เทิดเราเซายาสอกยาสูบได้เซาแนวอื่นได้เนี่ยมันก็สิดีขึ้นหลายแหน่
คุณใด ยังมานวดมาบีบให้
แม่เอามากินเล็ดได้แม่ของเฮาได้นี่ให้กินเล็ด
มาบีบมานวดให้บ่เทิดยัง
เอ้ยนวดได้ฮะ
โอ้คักกะลีเนี่ย
จะให้เทิดมาอยู่นำ
ม่วง
<laughs>
อันนี้ไปปั่นหมูกินบ่เนี่ย ฮะ แล้วสบาย
สิหมดเวลาแหละ
เอาไปปั่นให้หมูกินบ่เนี่ย
บ่เฮาไปกินผู้เดียวเฮาไหม
ป้าธุกินนี่มันเป็น10มื้อพุ่นตอนนี้นะ แต่ว่าของกินนี่ต้องกินนะจ๊ะมันเสีย
แม่นสิบูด
แม่น
เออมันสิบูด
สิเสีย
เขายังไปซื้อขนมมาเองขนมไม่หลายอะ
แต่เครื่องแห้งนี่นะเฮาเอาไว้ก็บ่เป็นหยัง
โดยได้
โอ้เราบ่มีผ้าห่มเราบ่ว่าแม่ก็เอาไปไว้บ้านให้เจ้าน่ะดีผ้าห่มแต่ว่าเจ้ามานี่บ่มีเนาะ
ตายบ่เฮ้ยอยู่บ้านเรา
สองผืนก็พอแล้วที่บอกเจ้าจักผืน มีแขกนอนนำซะบ่
เขาอยากได้ที่นอนสูงเรา
โอ้ย
เออเดี๋ยวซื้อมา
อยากได้ที่นอนสูงก็
ที่นอนสูงเมื่อเอาอยู่บ้าน
มือเอาอยู่เฮือน
อยู่บ้านงามๆโลด
บ่ได้บ้านงามก่อนค่อยซื้อเตียงใหม่
อา ที่นอนสูง
อยู่นี่ไผสิเอามาหมู่ก็ย่านอนนำ
เดี๋ยวพ่อแม่ไปจัดการให้เจ้าหมดแหน่
<laughs>
<laughs>
มาไปยังเพื่อน
เออเด้
หมู่ย่านอนน้ำอยู่นี่นะ
เป็น <laughs>
เจ้าน่ะก็ไปจอบมึงบ้านก่อนพอเธอนี่ได้น่ะนี่ไปซื้อแป้งไปเปลี่ยนหมดอันพวกกันฝาแล้วหลอกให้เจ้า
เจ้าจั่งบ่ได้ทำอีกเด้
เออ
<laughs> จำได้อยู่บ่ฮะ <laughs> หัว
ทำเอาแท้เอาว่าจนรู้
โอ๊ย
ที่แม่บ่ได้เฮ็ดให้เจ้าเพราะย่านอยากเพราะว่าย่านอยากให้เจ้าตั้งสติก่อนค่อยเฮ็ดให้ถ้าเจ้าตั้งสติบ่ได้เขาเฮ็ดบ้านใหม่เจ้าก็เตะออกอีกยุ่งเด้อ่
แม น
อย่าไปเฮ็ดทำลายตัวเองอย่าเจ็บขานั่นน่ะ
<laughs> เออ
บ่ถ้าเราเซายาสูบได้แล้วแปลว่าดีแล้ว
<laughs> เสร็จไอ้เธอกี่คันอยากเปลี่ยนแล้วน่ะ โอ้ยกี่คันเขาเด้
ดีใจดิหอมหัวด้วยที่คันดีใจหลาย
หอมแก้มหอมแก้ม
<laughs> โอ้ย
หอมแก้มแหน่หอมแก้มแหน่
หอมแก้มมึงอยู่
<laughs>
<laughs>
สิให้ไผหอมแก้มสิให้บ่าวเทิดหอมแก้มบ่
บ่
หรือว่าเจ้าสิหอมแก้มบ่าวเทิด
เขาไม่ได้กินหอดเลยผัวเขา
เอ้า
บ่ได้กินฮอดบ่
บ่
ไอ้เทิดได้กินฮอดบ่ไอ้เทิด
ไอ้เทิดกินฮอดนอนจนบ่หลับนะ
กินฮอดเมียอยู่บ่
มันคือฮอดไผใช่
เออ
อย่าว่าบ่คิดฮอดพอหันยังถามหา
เดี๋ยวโทรบอกเจ้าชื่ออัน
อ้ายอยู่ว่า
เจ้าแหละว่าเทิด
ไอ้เทิดบ่มาบ่วะ
ไอ้เทิดเว้ากับเมียก็ว่าเจ้าข้อยแบบนี้นะ
แม่น
บ่ให้เว้ากูมึงนะมันบ่ม่วน
เพื่อเป็นภาษาของพวกเพิ่น
<laughs>
มันเป็นแบบว่า
โดยเพราะว่าหลายๆคนเพิ่นฟังสิบ่ม่วนเด้เทิดเอ้ย
แม่นมันเป็นถ้อยคำแบบว่าฟังแล้วมันบ่คักเนาะ
แม่นเจ้าข้อย
เฮาพยายามเปลี่ยน ห้องเจ้าห้องข่อยดีที่สุด
มาคอยสิกินเลย
เว้าลักษณะแบบคือเฮาแบบเป็นเสี่ยวกันคันเว้าแบบนั้นนะ
ต้องบอกน้องยอด บอกเพิ่นลืมบอกเพิ่นซื้อยาสีฟันอันไว้
ยาสีฟัน
เออ
เออ
ยาฟันแปรงฟัน ยาสระผมพร้อมบ่
เดี๋ยวบ่เป็นหยังแม่เดี๋ยวอั่นลูกซื้อมาให้เพิ่นก็ได้เดี๋ยวมาฝากมื้ออื่นน่ะลูกแล่นมาก็ได้
แล้วยาสระผมพร้อม ได้ บ่ย้ายพวกเพิ่นยังอยู่แถวนั้นบ่คันอยู่สิบอกผู้เพิ่นซื้อมาเลยหั้นนะ
เพราะ โดย
แม่ก็คือซื้อหลายแนวแล้วอยู่บัดนี้พากันฟ้าวได้ว่า9โมงก็แล่นมาแล้วบัดนี้
โดย
ฮัลโหล พวกเจ้ายังอยู่เซเว่นนะ มันลืมบอกเพื่อนยาสีฟันกับอันก็ไม่สีฟันเถอะ โอเคได้
ใส่ถุงยาง ใส่ถุงยางแล้วไปถิ่มถังขยะ
แม่นใส่ถุงยางไว้
แต่กระเป๋าเสียวต้องเสียตู้อย่างเงินบาทเขาก็เอาเงินบาท
พวกกองนมกองนิ่มนะทางลุมนะ
อันนี้
เดี๋ยวเพิ่น ให้เจ้าคือเก่าได้มาทำความสะอาด <laughs>
เพิ่นไปซื้อบักหลายแหน่มาบัดนี้เพิ่นว่าเงินเจ้าให้ข่อยบ่พอก็เอาให้เงินเอาเงินบาทจ่ายก็ได้
อ่ะ ใช่ไหม
เอออย่างซี่แหละเฮารู้จักความสะอาดทำความสะอาดซอยกัน
เขาก็ดีใจได้มาเห็นหน้าเจ้าแล้วดีใจเด้สิเอาไวๆเด้อสิได้กลับบ้าน ตอนแรกว่าสิไว้6 เดือนคันว่าเซาก่อนก็3เดือนก็ให้ออกแล้วอีกเดือนครึ่งก็ออกแล้ว
เฮาสิอยู่
อยากออกอยู่บ่เอ้า
อยากออกกันแล้ว
โอ้ <laughs> นี่ในเทิบเราเจ้าบ่อยากออกว่ะบ่อยากเมื่อว่ะ
ม่วน ม่วนว่าซั่นเนาะ
ไปซื้อแล้วนะ
แม่นบ่เอ้
<laughs>
ย
ไอ้เธอคือกันเราก็ต้องตั้งใจถ้าเราตั้งใจเราก็สิปูทางให้เรา
เออ ตั้งใจได้เถิดเด้
ถ้าผู้ตั้งใจนะ
ฟังเพิ่นเว้าเด้อบ่เทิด
การที่อันนี้บ่อยู่กับเมียคือบางทีเมียผัวเมียก็มันต้องฟังกันเด้ บางที บางเทื่อก็สิเข้าใจว่า เมียบ่เข้าใจว่าบ่ให้ไปหาหมู่หมู่เราก็หาได้แต่บาง คันเรามีเวลาเราก็ไปหาหมู่ได้แต่ว่าส่วนหลายเราช่วงเราอยู่แบบเนี้ย
ไปหาหมู่แต่เงินบ่เห็น
เออ
ไปเฮ็ดเวียกเงินบ่เห็น
โอ
บ่เธอต้องเข้าใจว่าเรามีเมียแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบครอบครัว
้ <laughs>
<laughs>
นะ
ต้องเอาเงินมาให้
เงินทอง
เมียเก็บบ่
เฮ็ดเวียกเงินบ่มี
บ่คันถึงว่าคันว่ารู้ว่าเมียเป็นคนใช้เงินเก่งเราเก็บไว้ได้แต่ว่าเราไปไสเราก็ไปนำกันซี้นะเขาเลยได้หยังเราก็ไปนำกันก็ได้หั้นนะ
ข้อยก็งงคือกันแหละข้อยก็ได้
เลย
ตายตายโลดเจ้านี่
หมู่คู่อั่นแม่นอยู่ตอนหั้นหมู่กับหมู่เนาะยามเรามีเมียก็ไปกับเมียซี้นะหมู่เราก็เป็นละลายไปเล่นนำได้เราก็ต้องแบบแบ่งแยกกันหั้นนะบ่แม่นว่าอันน่ะมีเงินปึ๊บแล้วบ่เห็นหน้าแล้วก็เมียก็อยู่บ่อนหนึ่งผัวอยู่บ่อนหนึ่งบ่ดีเด้อ เพราะว่าเราเฮ็ดเวียกมาก็หนักแล้วแม่นบ่ล่ะ คันว่าเจ้าอั่นตั้งใจเฮ็ดนั่นสาวบ้านเราเพิ่นคนขี้คร้านเด้ มีแต่เราน้อยใจแม่ก็เบิ่งอยู่คลิปหั้นเราบ่ช่วยเจ้าเกี่ยวข้าวบ่เราน้อยใจแล้วเอ้าเราผัวข้อยเฮ็ดผัวบ่ได้เงินแล้วข้อยเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังแม่นบ่ ข้อยก็บ่เฮ็ดนะข้อยว่าปล่อยมันเฮ็ดผู้เดียวข้อยว่าเด้แม่เข้าใจหั้นนะแต่นั่นแหละ ก็เลยว่าบ่ได้เพราะว่าให้เจ้าคิดว่าอันอย่างใดก็อย่าเพราะว่าเรามีเมียเราก็ฟังเมียหน่อยหนึ่งหั้นนะเราบ่เสียเปรียบดอกเสียเปรียบเมียดีกว่าเสียเปรียบคนอื่นเด้เข้าใจบ่
เสียเปรียบกับเสียหน้าตัวใดเฮ้ย
บ่ให้เสียหมดแหละ
คันเสียหน้าอะไรแปลว่าบ่เห็นเลยได้อน่ะ เสียเปรียบใครอยู่คันเสียหน้าแล้วแปลว่าบ่เห็นเลยน่ะ
บ่ให้เสียเปรียบหยังหมดดอกเพราะว่ากลับไปนี่ไปตั้งโตเด้อ
เอ้ ยบ่เป็นหยังดอก
ให้ตั้งโตบ่หยังดอก ก็เห็นบ่แม่ก็เห็นบ่าวเทิดเราขยันเด้ หลังบ้านน่ะถ้าสมมุติมันกว้างขวางสิมาเฮากับปลูกได้เอิ้นเขาเราอยากเฮ็ดนาว่าซั่นแม่ก็เลยว่ามันสิเฮ็ดได้จังได๋น้อยๆหนึ่งคันเพิ่น
<laughs>
เฮ็ดนาเขาเจ้าก็ได้เนาะ
เออ
เขาสินาเขาเจ้าบอกเขาสิขายบ่
หือ
เขาสิขายซั่นบ่
บ่
แบบว่าเราเฮ็ดนำข้าวหั้นนะแม่
แบบ นาเหือนานี่แหละ
แบบว่าเขาเจ้าปะแบบ
เจ้าบ่ได้เฮ็ด
แม่นเขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกไปไทยบ่ไปหยังแหละ
จำปีแล้ว
โอ้แล้ว
เราไปเฮ็ดแบบนี้หั้นนะ
โอ้ก็ดีตัวคันเพิ่นให้เฮ็ด
คันเฮามีรถไถอะนะเฮามีรถไถเฮาไปเฮ็ดนาคนอื่น
เออ
อันนี้
ได้แม่นบ่
เอาข้าวให้เพิ่นประมาณ 10เป๋า20 เป๋าจังซี่
เขาอยู่บ่ฮอดดอก บ่ฮอดดอกเดือน5เนาะพ่อแพทย์
หึ
แม่สิลงทุนให้เจ้าแบบนี้แหละให้เจ้า
เขาอยู่นี่บ่ฮอดดอกเดือน 5เนาะ
บ่
อัน
แม่นบ่ฮอด
ฮอดไผสิไปให้อยู่เหิงปานนั้นเจ้าหายดีเด้อกะ
เออมีรถไถ มันก็ดีนะคนเฮาบ่มีก็บ่ได้
เมื่อเฮือนแล้วเว้า ยาสูบก็เซาเด้เด้
คะแนนฟังความเลิกได้บัดนี้
แม่น
เดี๋ยวสิเบิ่งให้อยู่หั้น
เด้อ
แนวสัญญากันเด้ว่าเซาแล้วยาสูบก็ดี
นะ
<laughs>
แซวเพิ่นเล่นไปถามเพิ่นว่า
อีหยัง
สิเอานะสิเอารถไถก่อนบ่คือสิเอาเรือนก่อน
เอารถไถกันแล้วเฮือนจะพาว
เรือนก็มีอยู่เนาะ
เงินจะพา <laughs>
แม่น
เออเรือนก็ยังมีอยู่แม่นเขาก็คิดจั่งซั้นแหละ ก็ดีคือกัน มันจะได้แบบคันจะเอาพร้อมๆกันบ่าวเทิดก็ต้องดีเต็ม100
เอาบ่เทิดบัดนี้ฮะ
เฮาอยากได้รถเฮา คันไอ้เธอได้รถไถเฮาได้รถจักรเฮา
ทางเงิน
ที่ว่าไถก็ได้แต่สอง
อ้าว
ไอ้เทิดสิหรือว่าไอ้เทิดสิมาอยู่บ่อยู่นี่
คน
มาอยู่จักอันออกพร้อมกับสบายนะจัก2-3เดือนแล้วออกไปจั่งได้รถได้บ้าน มาบ่
เข้ามาโลดยานยัง
มาบ่
เพิ่นเลี้ยงดีเนาะ
แม่นสิเป็นหยังสบายกันนี่น่ะ
เออน่ะ
แม่
แล้วข้อยก็มาจอบ
บ่เทิดแม่บ่เทิดแล้วก็
คันอยู่บ้านก็เหงาเด้
อยากให้มาดูแลสบายอยู่ได้
แม่นเจ้าเหงาได
บ่แม่นเขาสิจับเฮา
แม่น
บ่จับแล้ว
ฮะเป็นจั่งใดบ่าวเทิดคิดจั่งใด
<laughs>
ยัน
ลูก
มันบ่คักอะเนาะ
เด็กสุ <laughs>
มาอยู่นี่บ่ได้เป็นโทษเด้เอามาฝากไว้
แม่นบ่ คือจั่งใดบ่าวเทิดแม่ถามดีๆโลด
กักบริเวณเว้า
เออ
เพราะว่าเรารู้อยู่ว่าแม่ก็เชื่อว่าลูกหั้น
ได้ก็กักบริเวณ
รับได้ว่าตัวเองเล่นแล้วก็ตัวเองนั่นแต่ว่าเราก็ว่าเพื่อเราแบบว่าอยากช่วยเหลือตัวเองเนี่ยนะ
แม่นไอ้เทิด
เรามาอยู่ก็ดีคือกันอยู่ว่าเราก็กล้าแต่ถ้าเราเฮ็ดดีเพิ่นก็ปล่อยเราออกเดะเพิ่นก็ว่าโอเคเพิ่นตั้งสติได้แล้วเพิ่นก็สิเนาะมันดีสำหรับเราได้ลูก
โดย
คันลูกว่าตัดสินใจว่ามาอยู่ได้ปึ๊บ
สิเข้าห้องแล้วบ่
เออเราออกพร้อมกันปั๊บก็แฮ่งดีซะเนาะ
แม่นแม่น
ออกไปปั๊บก็ได้รถไถอีกได้บ้านใหม่อีกแล้วก็ได้หยังมันก็ดีเลยลูก
แม่น <laughs> แม่น
เออ
ทาง
คันอยู่ผู้เดียวก็นั่งท่าเมียก็คือโดนเดะ
แม่น
อยู่ผู้เดียวน่ะ
แม่นได้เถิดเอ้ยมาอยู่นำกันแล้วออกไปพร้อมกันน่ะ
อันนี้แม่แนะนำถามซื่อๆเราบ่บังคับหั้นนะมันต้องแบบว่า ถามลูกก่อน
อยู่ห้องเดียวกันก็ยังได้
บ่ได้แล
โอ้ยบ่อยู่ห้องเดียวกั้
ว
มีกระเทยอยู่นำอยู่หั่น
นเด้อ บ่แม่นก็เธอก็ต่างหาก
ต้องอยู่คนละห้อง
เราอยู่เราก็
ไอ้เถิด
แต่ว่า เวลาเรามาเยี่ยมมายามจั่งซี้เราก็เห็นกันเบิดแบบนี้แหละ
เออนี่แหละเราแยกกันออกมา
<laughs> ไปอยู่ห้องผู้ชาย
ถ้าลูกพร้อมแม่ก็สิบอกเพิ่นน่ะนะ
ก็ว่าบ่เข้าดีกว่านะเปลี่ยนคอยนะคันคอยเข้าคันจะไปเปลี่ยนคอยแล้วคอยสิออกคอยสิมาอยู่เฮือน
บ่แหล้วก็อยู่ออกไปพร้อมกันโลดสินะ
บ่ ออกพร้อมกัน
อยู่ไปพร้อมกันโลด
เออออกไปพร้อมกันโลดออกไปปั๊บก็ได้รถไถปั๊บก็เฮ็ดเวียกเลยบาดนี้
เออ เออ ได้เรือนอีกได้รถไถอีก
เออ
ยังสิเข้าไปอยู่
อยู่แค่บ่กี่เดือนเด้เถิดเอ้ย
เด้อ
ไปหาเงินหลายเดือนจักปีแล้วสิได้รถได้เรือนเอ้า
อยู่นะเฮ้ย
แม่น
เออ อย่าเออ
เ
เ
ซื่อ
ออ
อออย่า
ๆ
เออบ่แม่
เอออย่าซื่อติ
บ่ได้ว่าเออได้แม่ว่าแท้ๆได้แม่บินมาตั้งอยากคุยกับเจ้าหั้นแหละ
อา เพิ่นมาแต่ฝรั่งเศสพู้นใดอ้ายเทิดเอ้ย
อยากให้เจ้าตั้งสติบ่อยากให้เจ้า บ่อยากให้เขาเจ้าเห็นว่าบ่ให้ลูกตุเขาได้หั้นนะเขาต้องเฮ็ดให้มันดีขึ้น บัดนั้นเขามีครอบมีครัวละพอมีรถไถหาเงินหานี่หานั่นเนาะก็มีไปแล้วก็มีลูกมีเต้ามีครอบมีครัวก็ดี
ช่วงแม่น